เตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปี
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปนาการบุเตปฏิคันหาตุ
อิเมสการเรทุกตปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังดีครตังหิตายะสุขายะ
อัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตภา คัมนาการังกโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายความเคารพประธานสนามสอบ ลำดับต่อไป ขออาราธนา ประธานสนามสอบอ่านคำปราศัยแม่กองทัพสนามหลวงครับ
เอาวันนี้นะ ก็ ขอสวัสดีครูบาอาจารย์ และนักเรียนที่มาสอบนักธรรม ทำไมต้องสอบล่ะ เราทิ้งจากลูกชาวบ้านลูกตถาคต มันเลยต้องเปลี่ยนสันดานเดิมออก สันดานไฟเก่า ที่มีข่าวไปบ่อยๆอ่ะ เพราะอะไรก็อย่างนี้แหละ มันต้องทิ้งสันดานเดิมแล้วมาหัดเป็นสันดานลูกตถาคต นะ ก็ไม่ได้อวดตัวนะ ผมพูดเต็มความสามารถผมว่า ผมลูกตถาคตพอสมควร ไม่ใช่ลูกนอกคอก เพราะบวชมาจะ50 ปีไม่เคยชวนคนทำบุญนะ ไม่เคยตอแหลโยมมาทำบุญก็อย่างนี้แหละ ก็เลยวันนี้ต้องบอกไงให้เข้าใจ ที่มีข่าวเช้าทีก็ เติมแต่งนั่นนะเพราะว่า บวชแล้วทิ้งสันดานเดิม มันยังติดอยู่ในสันดานอยู่หลาย หลายร้อยหลายหลายชาติ แต่เรามารุ่นนี้เห็นว่าเขาเป็นอย่างนั้น ผมก็เลยบอกว่าอาการอย่างนี้ไม่ในผมในชาตินี้ นะหลวงพี่ก็เหมือนกันนะ บวชเอาพรรษาเดียวให้พ่อให้แม่ใช่ไหม ตอบแทนคุณพ่อแม่ สืบทอดพุทธศาสนา แต่ถ้าหลวงพี่เกิดทำผิดมาเนี่ย แค่เล่นโทรศัพท์เนี่ย โยมเห็นก็นินทาแล้ว ถ้าไม่ถามไม่สวดมนต์ทำว่าเช้าว่าเย็นก็นี่ไงโยมก็นินทา บวชมาทำอะไรนั่งนั่งนอนนอน บวชเป็นควายตาบอดมันไม่กอดพุทธศาสนาผมไม่โยมพูดแล้วโอ้น่ารักกว่าโยม จับพิทักษ์ได้สวยมาก นี่ให้มาเรียนแล้วก็รู้ว่า วันนี้ก็เป็นของ กระทู้ธรรมเนาะ คำปราศัยแม่กองธรรมสนามหลวง วันเปิดสอบธรรมสนามหลวงนักธรรมตรี วันพุธที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ท่านประธานอำนวยการกรรมการกำกับห้องสอบ และนักเรียนเข้าสอบธรรมสนามหลวงทุกรูป ท่านคงได้ตระหนักอยู่แล้วว่าสถานการณ์คณะสงฆ์และกิจการ พระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้ กำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ ผู้คนจำนวนมากพากันเพ่งโทษติเตียนและตั้งคำถามต่อ การมี อยู่ของพระสงฆ์ เกิดคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง และหลายต่อหลายครั้งก็เป็นไป อย่างรุนแรงเกินจริง เพราะคนพันเรามักมุ่งมองแต่พฤติกรรมของชนหมู่น้อย ที่เป็นรอยด่างดำจนตีตาบาปอย่างเหมารวม จึงว่าร้าย ชนหมู่ใหญ่ ที่ไม่ได้กระทำความผิดไปด้วย เกิดภาวะบั่นทอนกำลังใจของบรรดาพระภิกษุสามเณร และบุคลากรในกิจการของพุทธศาสนา ที่สู้อุตสาห์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และปฏิบัติซื่อตรงมาตลอด <coughs> ผู้มีสติปัญญาแยบคายย่อมไม่สิ้นหวัง ไม่หดหู่ท้อแท้ต่ออนิฏฐารมณ์ มีแต่อาจฉุกคิดพินิจ พิจารณาได้ว่าเป็นกระบวนการโยนิโสมนสิการ จนเกิดกุศล ฉันทะเพิ่มพูน ในอาที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ พุทธบริษัทให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นแข็งแรงมั่นคงต่อไป เพื่อกอบกู้สถานการณ์ที่เผชิญอยู่ให้เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี และผลัก ดัน สรรสร้างสิ่งที่ดีให้ทวีคูณสืบไป หนทางอันยิ่งใหญ่ซึ่งต้อง ในด้วยแห่งพุทธศาสนี คือการศึกษาและเผยแผ่พุทธศาสนาและพระสัทธรรมอย่างถูกต้อง มั่นคงต่อหลักการและวิธีการ อันบูรพาจารย์และคณะสงฆ์ได้วางเนติ แบบแผนไว้ จึงขอให้ท่านทั้งหลายผู้บริหารการศึกษา จงพยายามช่วยกันรักษาและพัฒนากระบวนการ จัดการพุทธศาสนาศึกษา ตามหลักสูตรนักธรรมเพื่อให้พระธรรมวินัยยังคงสถิต สถาพรเป็นกลไกในการ สร้างเสริมคุณสมบัติที่จะพึงประสงค์ต่อพระพุทธบริษัททั่วหน้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผลิต ศาสนทายาท เป็นภิกษุสามเณรผู้รู้ธรรม สามารถปฏิบัติตามคำพระธรรมวินัยได้ และเผยแผ่ พระสัทธรรมเกื้อกูลชาวโลกให้อย่างได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม และมากหวังดัง สมดังพุทธ ประสงค์หากท่าน ผู้จัดการเปรียบ แต่การเรียนการสอน และผู้เราเรียนนำ สามารถทำได้เช่นนี้ สังคมจะกลับมายกย่อง เชิดชูคณะสงฆ์และ พร้อมอุปถัมภ์บำรุงท่านในฐานะผู้นำทางจิตวิญญาณของสังคมไทย ดุจดังที่บูรพาจารย์ของเราทั้งหลายได้ดำรง สถานะเช่นนั้นมาแต่ กาลโบราณ ในวันนี้เป็นวันเปิดสอบนักธรรมสนามหลวงชั้นตรี ผู้ที่ข้อสอบพ้นในการผ่านเรียนมาแล้ว และมี จึงเข้ามาทดสอบความรู้หรือประเมินผลของความรู้ของตน จึงขอให้ผู้จัดและผู้เข้าสนามสอบ ทำสนามหลวงในสนามสอบนี้ ตั้งปณิธานว่าจะเป็นศาสนญาติศาสนทายาทที่ดี เป็นศักดิ์ศรีของคณะสงฆ์ต่อไป กับทั้งขอเน้นย้ำให้ทุกคนจงจัดการสอบและทำข้อสอบโดยสุจริต อันนับว่าเป็นบุญกิริยาเบื้องต้น ที่นำพาให้ท่านงอกงามในพุทธศาสนา ขออนุโมทนากุศลจริยาของเจ้าคณะ พระสังฆาธิการทุกระดับ ตลอดถึงสาธุชนผู้สนับสนุน กิจการของคณะสงฆ์ด้วยกุศลจิตและ ด้วยความสามัคคีธรรม ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยบรรลุถึงความรุ่งเรือง ในพระสัทธรรมของสมเด็จพระพุทธศาสนาและสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลนานเทอญ สมเด็จมหาวีระวงศ์แม่กองธรรม แม่กองธรรมสนามหลวงครับ นี่เป็นคำปรารภของท่าน ตอนนี้ พระส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดท่านเดิมเนาะตามที่เราเห็นกัน ทั้งพระใหม่พระเก่า คำพูดแต่ละคำออกมาเหมือนคนที่มีการศึกษา คนสมัยก่อนพระสมัยก่อนเรียก สถุน ถามว่าทำยังไงนะครับผม แล้วก็มีการปูมือ เรียบร้อย ธรรมะ มันเป็นการที่คุ้มครองเรา คือหนึ่งอะไรล่ะ หิริความละอาย ความละอายต่อความชั่วที่เกิดขึ้นในสันดานเราอะไม่มีใครรู้ไง เรารู้เอง พอเริ่มคิดนู่นคิดนี้ทำไมควายกระทิง ลูกตถาคตไม่ได้คิดอย่างนี้ นี่ทำไมก่อนคิดกันอย่างนั้นนะ ด่าตัวเอง พอพูดจะพูดไปเนี่ยถ้าคุณโดน คนอื่นเขาพูดบ้างแบบนี้คุณจะคิดยังไง นี่เขาเรียกมีสติติตองก่อนพูด นะแล้วก็ ไม่ผอมไปไหนไม่ผอม ยังไม่จบเลยเสือกไหนวะ อยู่ไหนนู่นเอาอะไรไปอยู่นู่น เราจะทำเนี่ย ถ้าทำอย่างนี้ไปแล้วจะมีคน เดือดร้อนไหมตัวเองจะเดือดร้อนตอนหลังไหม นี่ให้พิจารณาตัวเองอย่างนี้นะ พุทธเจ้าเราไม่ได้สอนให้เอาชนะคนอื่นนะ ก็สอนให้เอาชนะตัวเองเราจะคิดชั่วเราจะพูดชั่วเราทำด้วยกายวาจาใจ การบวชก็จะมีประโยชน์นะ ประโยชน์อะไรล่ะ ก็พวกเราบวชมาเพราะอะไรล่ะ ผมเนี่ยไม่มีศรัทธาในการบวชนะ ที่อยู่ได้มาตั้ง50 ปีเนี่ย แม่ให้บวช ผมเป็นคนรักแม่ ถ้ามีท่านก็เกิดไม่ได้อะ ตอนนั้นจะถอยรถจะรวย แม่บอกว่าอย่าเพิ่งเลย ถ้าไล่ทหารก็ไล่แล้วทำบัตรก็ทำแล้วขึ้นทะเบียนทหารก็เสร็จแล้วหมดแล้วหลายปี เหลืออย่างเดียวบวช3 เดือนมัน ออกมาทำหากินทันนะ พระที่นั่นนะ พระที่สันดานไม่เคยสบาย พอไปเจอสันดานสบายลืมสึกอยู่มันจะ50 ปีแล้ว แต่บอกว่านี่โง่ไฟนะ คิดเรื่องไร้สาระ แต่ผมพูดเรื่องจริงนะผมไม่เคยติที่มีข่าวออกมาสักรูปเดียวไม่เคยเลย แต่จะบอกว่าอาการเช่นนี้ยังมีในผมนะในชาตินี้ ไม่ให้มีความไม่ดีเกิดขึ้นในตัวเอง กรรมของแต่ละคนแตกต่างกันไง นะสมัยหลวงพ่อหลวงพี่ <laughs> ยังไม่บวชยังไงล่ะ เถียงแม่เป็นไฟ นี่อะไรล่ะก็นี่แหละไม่มีสติดูไง คนบอกว่าบางคนว่าแม่เลยนะอู้แม่แต่แกไม่รู้เรื่อง ผมเลยชอบพูดว่าไม่รู้เรื่องส้นตีนแต่คุณถ้าไม่รู้เรื่องมันจะเบ่งออกมาเลยจริงไหม นี่ เลี้ยงมานี่หมดไปเท่าไหร่กว่าจะโตอย่างนี้ใช่ไหม นี่คือผมเป็นคนรักแม่ไง ไม่เคยชอบพวกสันดานชั่วมันเยอะ ชอบว่าพ่อว่าแม่ นี่สึกไปห้ามนะคุณพี่ จะอยู่ได้ก็อยู่สึกเพราะผมก็ได้จะพาไปเที่ยว แต่อยู่ไม่ได้กิเลสมันบอกให้ออกก็ออกไป อย่าทำชั่วในพระพุทธศาสนา อย่าทำชั่วใน ร่มพากาสาวพัส ถ้าเราทำผิดปุ๊บเนี่ย ตระกูลฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เสียหาย ดูสิลูกไอ้คนนั่น หลานไอ้คนนี้เหลนไอ้คนนู้นบวชแล้วมาทำชั่วงั้นชั่วงี้ชั่วงั้นโอ้โห พ่อแม่ปู่ย่าตายายฟังแล้วไม่สบายใจ นะผมไปนั่งอยู่ท้ายแถวเลย นี่สันดานลูกชาวบ้านทิ้งไว้หน้าโบสถ์นะ แล้วมาฝึกสันดานพระ พ่อแม่ได้ปลื้มใจวงตระกูลได้ปลื้มใจ นี่แหละฝากไว้ให้เราคิด บวชมาแล้วตกนรกจะไปบวชซะดีกว่า เดี๋ยวพ่อพระโลกจะเรียกพี่ พ่อพระโลกไม่เคยทำพ่อแม่เสียใจไง ถ้าเราไปทำตามกิเลสไฟต่ำพ่อแม่เสียใจโอ้เนาะ มันก็จะบอกหลวงพี่หลวงพี่ ผมเป็นพระพุทธโลกไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลย หรือใครเห็นเนี่ยใครเคยเห็นพระพุทธโลกทำพ่อแม่เสียใจไหม นี่คุยกันนะให้เราพิจารณาตัวเองไม่ต้องทำอะไรมากมาย ทำให้ถูกต้องทนไม่ไหวสืบพระศาสนาพุทธไม่เคยบังคับให้ใครบวชเขาเคยไม่อยู่หรอก เรามาขอบวชแล้วต้องทำให้ถูกต้องนิดนึง รับนิมนต์เปิดการประชุม สอบต่อไป วิแจกกระดาษ
ครับกรรมการผู้ทดสอบนิมนต์รับเอกสาร ครับ